จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมนั้นเอาเหรียญเขียวของผมนั้นทั้งหมดในตัวของผมนั้นไปสุ่มทำทีมนักเตะ 11 ตัวจริง ซึ่งผมจะแข่งกับคู่แข่ง ซึ่งถ้าผมแพ้ผมจะมี challenge ของตัวเอง จะเป็นยังไงไปดูดีกว่า let's go ไปค่ะทุกคนนะครับ ไปสุ่มแพ็กกันนะครับกับเกม FC Be a pro นะครับ ซึ่งตอนนี้ ผมก็ได้เพชร เอ้ยไม่ใช่ได้เพชรดิเขาแจกอะไรไม่รู้นะ เพราะว่าผมไม่ได้อ่านนะ ผมกดรับมาในกล่องจดหมายนะ นี่ก็มีอยู่เขาแจกกัน1,000แล้วก็มีอีก4อันที่ผมเหลือนะครับ นี้จะไปสุ่มแพ็คนะครับทำทีมกับการสุ่มแพ็คนะครับเพื่อว่าจะเป็นยังไงครับ ไปดู let's go แพ็คที่ผมจะสุ่มนี่ผมจะสุ่มเป็นแพ็ค699แพ็คนี้นะครับ นี่ แพ็คนี้เพราะว่ามัน แพ็คนี้มันได้10ตัวนะ ใช่แพ็คนี้มันได้10ตัว ผมจะกดไปเลยครั้งเดียว พร้อมกันแล้วไป มาแล้วครับ กดนะ3 2 1ไปกด เฮ้ย ได้ซ้ำไหมนี่ จะถ่ายรูปไว้นะครับ ว่าเผื่อเอาไปดูนะเผื่อผมซ้ำนะต่อไปแพ็คต่อไปก็จะเป็นแพ็คนี้ ถ้าแพ็คนี้ มันมีโอกาสซ้ำ แต่ก็ไม่มีอยู่นะกดไปเลย3ครั้งจริงๆ ไป let's go ขอให้ไม่ซ้ำก็จบไปซ้ำไม่ซ้ำ ไม่ เลย ว้าว เอา ไม่หมดเลยนะผู้ชม โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวผมมาจัดทีมก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับ ว่าผมจะจัดทีมยังไงนะครับใช้แผนอะไร ไปดูดีกว่า let's go โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แพ็คอะไรไม่รู้นะ เป็นแพ็คผมเรียกว่าแพ็คเพชรละกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเหลือ เหรียญอยู่ที่158เหรียญนะครับ ซึ่ง ถ้าผมจะเอาโกนะ ผมก็ต้องเอาแพ็คนี้นะครับ ดูได้ว่ามีใครที่เป็นผู้ตัดได้นะครับ นี่ก็มีพิกฟอร์ดนะพิกฟอร์ด95เอ้ย85พิกฟอร์ด85เหมือนจะมีคนมีคนเดียว เราต้องลุ้นกับ3ใบนี้กับคนสุดท้าย ถ้าได้พิกฟอร์ดคือจะดวงดีนะครับไปก็เลยดีกว่า let's go โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็น line up 11 ตัวจริงของผมนะครับ ในตอนนี้ จากสภาพแล้วก็ถือว่าค่อนข้างรั่วนะครับ ส่วนนักเตะคนอื่นที่ผมเอาเข้ามาก็เพราะว่ามัน ถ้ามันใส่อย่างนั้นมันใส่ไม่ได้ผมก็เลยมันต้องมีนักเตะคนอื่นเข้ามาด้วย ซึ่งแต่ผมจะไม่ใช้นะ ผมสำรองก็จะมีแค่3คนนะ จากสภาพแล้วรั่วแน่เห็นกูก็รั่วแล้วไปทุกคนไป up level โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการอัพเลเวลไปที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนนะผมจะอัพเลเวลเป็น 20 นะครับ จะไว้ผู้รักษาประตูเพราะว่าผมสุ่มไม่ได้ ผมก็เลยต้องใช้ กูอากาศนี้ก่อนนะครับ จะเป็นยังไงครับ ไปดูกันในเกมดีกว่า let's go เอ้ย เอานี้ต้องมีบทลงโทษ บทลงโทษของผมก็คือ ผมจะดื่มน้ำส้มที่มันรสชาติแย่มากๆ แต่ผมจะไม่บอกว่าน้ำส้มค่ายไหนนะครับ แต่ที่รู้คือแบบ กลิ่นมันเหมือนเสียใช่แล้วผมกลิ่นมันเหมือนเสียแล้วผมจะมาดื่มน้ำส้มนั้นกันนะครับ ถ้าผมแพ้ แต่เราอาจจะชนะก็ได้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ไปดูในเกมดีกว่า let's go โอเคครับโอ้โหสี่เก้าโอ้ยใหญ่ใหญ่ที่ตอนนี้ ไม่เอาคือเขาไม่กดแกเขาไม่กด โอเคนะครับ แล้วกลับมาที่อ้าวเจอคนเดิมมา
การแข่งขันที่เต็มไปด้วยการประทะอย่างดุเดือดครับตอนนี้ทั้งสองฝ่ายต่างต้องการ3แต้มจากนัดนี้
โอเคนะเราก็มาเข้าเกมที่ร้อยนะครับมา เราไปกินข้าวกันดีกว่าครับ
มาร่วมเฝ้าดูกันนะครับว่าฝ่ายไหนจะชนะผมเบลขอบสนามบรรยายวันนี้ครับ
โอ้ว้าว คอนเทนต์ไม่ต้องห่วงคอนเทนต์นี้เชื่อใจได้
เอาละครับกรรมการเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขัน
โอเคนะเปิดไปที่มาใครไม่รู้ วี ดัอันนี้ไม่รู้
ส่งบอลไปด้านข้างแล้ว
ไปบาโลเตลีไปแล้วบาโลเตลี ซัดเลยวะยางติดเซฟคอลสเคลี่ไม่ใช่ติดเซฟดิติดบล็อกดิ ดิโก้ใจเย็นโอ้โห
ตัดสินใจเลือกครอสบอล
เฮ้ยมอง
ส่งบอลเข้าไปภายในเขตโทษ
โอเคยังดีที่มงได้ ไปลงโล่ง ลงโล่ง ลงโล่งวิ่งแล้วซัดเอ้ย
ยิงประตูอีกแล้ว
จัดบาโลตี้บมงไม่เข้าเฮ้ยนี่ไงวะ
ขยับฉลาดมากครับ
ใคร ควาลาซาอีซัก
พยายามต้องรีบเคลียร์บอลและมักจะมีคนแย่งบอลในจุดตก
จ่ายไหมจ่ายด้วยแล้วโอ้ย โอ้ย ว้าแม็กอาริเตอร์สู้เลยเฮ้ย โอ้โหบาโลเตลี่ตึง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 ไปเฮ้ย
เขาใช้พลังทั้งหมดที่มีครับแต่น่าเสียดายครั้บไม่ตรงกรอบพูดตรงๆเลยครับการยิงประตูระดับนี้เนี่ยต้อง
นิโคเซฟได นิโค บอท ไอ้นี่บอทชัว อยากส่งแล้วบอทชัวไอ้นี่เจ็บ
แม่นยำมาก อาตูโรวิดาล
วิ่งเข้ามาดิ ดู เจ็บเราวิ่งอย่างงี้เจ็บมาหลัง มึงคนหรือบอทเนี่ยดูไม่ออกตอนนี้ดูไม่ออก
ไม่ควรพลาดเลยครับเขาควรมองสถานการณ์ในกรอบเขตโทษมีเพื่อนร่วมทีมหลายคนเข้าไปแล้ว
แต่ เขาไม่วิ่งมาหากันนะเขาไม่วิ่งมาใกล้นะ
เลือกครอสบอล
บอทปะวะ
เห็นได้ชัดว่าพวกเขาพยายามขยายพื้นที่แต่ทว่าล้มเหลว
บอทหรือคนวะ ไม่รู้ไม่เล่นดีกว่าเหี้ยเดี๋ยวแพ้
อาตูโรวิ
เกมเน็ตไม่ใช่เน็ตไม่ใช่เกมไม่ใช่เกมไม่ใช่เกมเป็นเครื่องเครื่องไม่ดีเครื่องไม่ดี ไปเลยบาโลเตลี เอ้ยเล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 ย อ้าวล้ำนะจานโอเค
มุมนี้สวย โมงอีกครั้งหนึ่งแต่ยังไม่สำเร็จ
ใครเนี่ย ไม่รู้ไปแล้ว
การเซฟของคุณภาพที่บอกโชว์ skill การเลี้ยงบอลที่เชี่ยวชาญ
บาโลเต ลีลงล่องมาเฮ้ยเฮ้ยบาโลเตลีโอ้ไม่ธรรมดา ใช้บอทเล่นโอ้โหไม่ใช่
ดียิ่งขึ้นและพยายามเกมให้ได้มากที่สุดครับ
บอทเล่นละอันนี้คนเล่นละอันนี้คนมาเล่นละ อันนี้คือมารู้ว่าเราเก่งจริงละมันเลยลงมาเล่นละมาดิมาดิมาดิเฮ้ย ใครเฮ้ยเต็มเอ้ยไม่ใครเข้ามาเลยเอาแล้วลูกโด่งลูกโด่งอ๋อเรียบร้อยกดอีโมจิตกใจอ้าวกูไม่ทัน
ควรจะเป็นลูกตั้งเตะครับ
ตึงเลย
ดิโก้
เฮ้ยไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาเฮ้ยเฮ้ยมึงปล่อยทำไมลงอุ้ยยังดีมีโกเมสมาช่วยเฮ้ยแล้วมึงไงอะไรกูจ่ายบอลให้มึงแล้วมึงจะลบหนีบอลทำไม ไปเอาไม่วิ่งไปดูน้องไม่วิ่งดูอ่ะเฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ โหดักเยอะจัดเฮ้ยดักเยอะเกิน
ส่งบอลเข้าไปภายในเขตโทษ
โห ตามไม่ได้อะตอนเนี้ยลุมกันเอ้ยมึงใครอีทรงอีซัก
สกัดได้เคลียร์มากครับผู้ตัดสินให้เกมดำเนินต่อไป
ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้ ลงใครไม่รู้เฮ้ย
โดนล้ำหน้าไปแล้วครับ
เฮ้ยติดตู้เย็น มันจะจ่ายหรือว่าไงจ่ายจริงด้วยยังมีตัวหลังสกัดบอลเฮ้ยเฮ้ย
ยิงไปที่ประตูปฏิกิริยาตอบสนองไว้ไว
โกการ์ ดเทาเซฟเฮ้ย ไปดิแม็กอลิเตอร์สัตว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เทพเกินเทพเกินพี่ชายเฮ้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 ย กูไม่อยากแดกน้ำส้มบุตรโอ
การแข่งขัน 90 นาทีสิ้นสุดลงแล้วครับตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ช่วงการดวลจุดโทษที่น่าตื่นเต้นเร้าใจ
้เสมอ อ้าวแข่งกันวัดที่จุดโทษและ มาครั้งนี้วัดที่จุดโทษ น้ำส้มบูด
ตอนนี้ยิงคนแรก
น้ำส้มบูด เรายิงซ้ายตรงๆไปเลย ยิงซ้ายแบบยิงเบาๆ รู้ไหมรู้ไหมเฮ้ยไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยได้ไงวะเฮ้ย
เขายิงบอลเข้าตรงตาข่ายไปเลยเตรียมตัวสำหรับการเตะจุดโทษ
มาเขาเราไปตรงนี้แน่นอนชัวร์ 100% ดูพี่นะโอ้ยแม่ง
มาแบบสงบเยือกเย็น
หรือว่าโกกอะ
มองไปที่เพื่อนร่วมทีมด้วยสายตาที่เฉียบคม
รออะไรอะ บาโลเตลี่ตัวกินอยู่แล้วไปโคตึงๆเลยโชว์เทพตึงๆเฮ้ย
ผู้รักษาประตูเซฟบอลไว้ได้ครับ
โอ้น้ำส้มบูดเข้ามาใกล้แล้ว
ทุกคนมุ่งความสนใจไปที่บอลครับ
ไปอีทรงอีซัก เดี๋ยวมึงเจอลูกนี้อีซัด
บอลเข้าไปแล้วครับยิงสกอร์ให้กับทีมได้นักเตะลูกโทษและผู้รักษาประตูมองตากันอย่างจริงจังครับหรือว่านี่จะเป็นการร้องเพลงรัก
ยัง ได้อยู่ ถ้าลูกนี้มึงเซฟได้อะมึงเก่งเกินไปละ
บอลเข้าแล้วครับผู้รักษาประตูหลงกลเขามองเห็นแต่ชัยชนะ
ซูมไม่ใช่ ลงซ้าย ลงซ้ายลงซ้ายแต่กูรู้มึงไปขวาไงมึงจะหลอกมึงจะหลอกกูใช่ไหมกูรู้มึงจะหลอกกู
ลงไป
สวยเฮ้ยมึงเก่งเกินไปเร็วโกการ์ดบอลเดี๋ยวกูตีขึ้นดาวแดงแม่งเลย
เขาพยายามใช้สายตากดดันฝ่ายตรงข้าม
ตึงๆไป ลูกนี้ขวาซัดเฮ้ย
ยิงลูกโทษได้สมบูรณ์แบบ
เฮ้ย เฮ้ย
กำลังปรับสภาพจิตใจ
น้ำส้มน้ำส้ม น้ำส้ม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 ลูกนี้ซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้า
เขายิงบอลเข้าตรงตาข่ายไปเลย
ย มันยิงล่าง ถ้าตะกี้
เตรียมตัวสำหรับการเตะจุดโทษ
ยิงหน่อยก็จะไป ไปไหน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  ตึงไปลูกนี้กลัวเซฟเฮ้ย
โอ้มาแบบ
เป็นไงวะ
เยือกเย็น ตอนนี้คำถามก็คือเขาเลือกจะยิงลูกอะไรไปที่มุมกันแน่
ลูกนี้แหละ ลูกนี้กูเซฟได้ มันจม ว้าว
ลูกออกมาได้แล้ว
ว้าว
แพ้ในการยิงจุดโทษครับผมคิดว่าพวกเขาเนี่ยน่าต้องรู้สึกไม่ดีแน่
โอ้ย MVP แมตช์โอ้ยตึงตึงตึงมาดูกันว่าใครจะได้ MVP แมตช์ นัดนี้นะครับมาดูกันดีกว่า ฮะ มึงเนี่ยนะบาโลเตลลี่ มึงอยู่โทษไม่เข้านะ โอ้ยน่าจะเป็นโกนะแม่งช่วยซื้อตั้งหลายลูก โอเคแล้วครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทีมสุ่มแพ็ค699ครับ แล้วก็บวกแล้วก็มีแพ็ค49อีก6แพ็คนะครับ โห เราจะเชื่อครับ โกแม่งโคตรเหนียวเลยครับแม่งโคตรเหนียวแบบ เหนียวชิบหายอ่ะโอ้โหผมไม่ขายแม่งจ่ายด้วยแล้วโอ้ย
ต้องรีบเคลียร์บอลและมักจะมีคนแย่งบอลในจุด
โอ้ยเคยเจอโกที่เหนียวขนาดนี้มาก่อนยกเว้นโกเบลอะนะ โหแม่งอย่างเหนียวเลยผมให้ MVP แมตช์เลย เป็นใครไม่สนให้ MVP แมตช์ไอ้นี่โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอจากลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันครับบ๊ายบาย let's go ไม่ใช่ กูส้นตีนนะไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย ข้ามแม่งเลยค่ะ